ไหนเล่าเรื่องรอยแผลเป็นให้ฟังหน่อยสิ
โอ้ย เล่าแล้วแบบอยากจะร้องไห้มากตอนนั้นน่ะก็คือแผลเป็นจากธูปอะโอ้ยเนี่ยตรงเนี้ย
แผลเป็นมันลึกฝังใจเราเลยไหม
ฉันใช้ระยะเวลาในการรักษาแผลเป็นที่หน้าเนี้ยเกือบ20 ปีอะพี่แล้วจะบอกว่าแต่งหน้ากบอะก็ไม่ได้นะคะลองหมดทุกอย่างอะแต่เอาเข้าจริงอะมันก็ไม่หายอะ
ถามจริงรู้จักซิลิโคนเจลกันป่ะ
ซิลิโคนเจล ไม่รู้จักเลยค่ะ มันคือยาเหรอคะ
แล้ว Baycusan ล่ะรู้จักไหม
เบคูแซน ไม่รู้จักอะค่ะ
รู้จักซิลิโคนเจลและ Baycusan ได้ใน Rebac ซิลิโคนเจลลดรอยแผลเป็นมีส่วนประกอบซิลิโคนเจลผสม Baycusan สารสกัด Allium cepa และ Centella asiatica Rebac เข้าใจเรื่องรอยแผลเป็น
Biopharm Your Healthcare Partner เพื่อนคู่สุขภาพ